ไม่ธรรมดา อาหร่อย ไหม
เป็นไง อันไหนอร่อยสุด
โซลี่
โซเล่อันไหนมาเลยเหรอ เผ็ดแพงมาก พี่ชิมไหม ชิมไหมคะ
พี่ไม่ชิมค่ะเผ็ดค่ะ
เป็นไงครับ รสชาติเป็นไง ตะวัน
หืม
รสชาติเป็นไงครับ
เผ็ด